ดีค่ะคดแมนแล้วทาไมคดแมงถึงเลือกที่จะทาธุรกิจที่ชื่อว่าอินเดียมาหาก็คือคดแมงเป็นพนักง,งานประจาค่ะด้วยความเป็นพนักง,งานประจำเนี่ยเดือนชนเดือนเงินเดือนไม่พอใช้อ่านะคะแล้วก็สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจเป็นทุกอย่างที่เป็นนะคะก็เลยต้องมองหาอาชีพเพิ่มอาชีพเสริมเพื่อที่จะให้เราเ่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้นก็เลยมาเจอธุรกิจอินเดียค่ะแล้วอินเดียมันทํายากไหมคดแมง อินดีมทายากไหมในส่วนของตัวแมงเองเนี่ยตอนที่เริ่มต้นอะนะคะก็เริ่มจากคนที่ไม่ได้มีความรู้ไม่มีประสบการณ์มาก่อนแต่อินดีมอ่ะมันตอบโจทย์ก็คือว่ามันสามารถเรียนรู้ผ่านออนไลน์ได้แล้วก็มีระบบทีมแล้วก็ระบบของบริษัทให้เรานะคะก็บอกเลยว่าช่วงแรกอาจจะยากนิดนึงในตอนที่เริ่มต้น<อ>แต่พอเราเริ่มได้แล้วไม่ยากเลยค่ะมากอย่างที่คิดเนาะแล้วที่ทํามาแล้วเนี่ยค่ะทำมากี่ปีแล้วคะค้นแมร<อ>ทบรายได้ไป สปีแล้วค่ะสี่ปีแล้วรักสี่ล้านแล้วค่ะว้าวงั้นจอยขอให้คนแน่นนอยช่วยฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆนิดนึดนงเนาะว่าบางคนเขาก็เห็นอินดีมแล้วบางคนก็ได้ศึกษาแล้วค่ะค่ะ สาหรับใครที่กําลังมีความต้องการนะ,ะรายรับไม่พอกับรายจ่ายหรือมีอาการเหมือนกระแมงนี่แหละเดือนชนเดือนไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ,ะรายรับไม่พอจ่ายเดือนชนเดือนนะก็ะแนะนําว่าวันนี้ถ้าเรามีอาการแบบนั้นอยู่วิธีการแก้อาการก็คือต้องหาช่องทางการเพิ่มรายได้ที่2ที่สให้กับเรา<ะ>แล้วอินดีมนะคะสามารถทําออนไลน์ ใช้โทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวอยู่ที่ไหนก็ทํางานได้ทําคู่กับงานประจําไม่มีผลกระทบค่ะว้าวสุดยอดมากๆเลยค่ะขอบคุณโค้ดแบงค์มากเลยค่ะ,ขอ,คคคะขอบคุณค่ะ